ตัวเนี้ย UL อ่อนจัดเลยนะครับ ด้ามเป็นแบบนี้นะไล่เบานะครับ เวลางานแข่งนะครับ ต้องการความเบาความเนียนตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เลย แล้วดูดิ ขออนุญาต UL ไหม L จ๋าเลยนะครับ
Wow.
ลงจัดเลยนะครับดูดิ เห็นไหมลงทุกท่อนนะครับ ลงทุกท่อนนะครับวันนี้นะไทยมากับคันตกกุ้งนะครับ แบรนด์ดังอย่างเจ้า TAILWALK นะครับ Shuriken นะครับ ปกติ TAILWALK นะเขาจะทำพวกคันตกปลา วันนี้นะครับมาในเวอร์ชั่นคันตกกุ้งของดีนะครับ ตัวนี้เลยกับเจ้า TAILWALK นะครับ มันจะมีตัวที่เป็นตัว UL นะครับ แล้วก็ ML นะครับ ML เนี่ยเขาจะใช้ชื่อคำว่า Stone เข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว UL เนี่ยมันก็จะเป็น Shuriken ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะเหมาะเลยสำหรับสายแข่งนะครับ คันเนี่ยน้ำหนักเบามากเลยนะครับได้ขออนุญาตยกตัวอย่างเนี่ยคันนี้ 1.5 นะครับ เชื่อไหม เบาแบบเหมือนสัมผัสนุ่นเลย เขาจะเขียนไว้เลยนี่ 22 กรัมนะครับ โอ้โห เบาจัดนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยใส่มาจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลย High Power นะครับ ตัว Sense ของแบงค์นะครับ แล้วก็เป็น New Concept Design นะครับ ตัวนี้ผลิตจาก Material นะครับ ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ตัว grip เนี่ยก็คือตัวจับเนี่ยไล่เบาด้วยนะครับ เจาะไล่เบา น่าใช้มากนะครับ ภายในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวซองนะครับ ซองผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยแบบนี้ สวยมากเลยครับ งานดีเลยดูดิด้านในก็โอเคนะ เรียกได้ว่าพรีเมียมนะครับ ใครสายแข่งห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วใครเคยใช้ TAILWALK ที่เป็นคันตกปลานะจะรู้ว่าคันเนี่ยดีเบานะครับ น่าใช้ ตัวนี้นะครับ ตัว UL เนี่ยน้าไทยได้มา 2 แบบ ถ้าเป็นตัว ML เนี่ยมันจะเป็นด้ามจับมันจะคล้ายๆกันลายเดียวกันนะครับ สังเกตลายมันจะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นตัว UL นะครับจะเป็นดำด้านนะครับ แต่ถ้าเป็น ML จะเป็นดำเงานะครับ แบบนี้เลย ตัว blank นะครับ มันจะมีสลักโค้ดไว้เลยว่า number ที่เท่าไหร่นะ อันนี้ผลิตมา Limited นะครับ และที่สำคัญนะครับ Design by TAILWALK นะครับ มีโลโก้ TAILWALK ทุกจุดเลย ด้านท้ายก็มีแบบนี้ รายละเอียดดีจัดเต็มนะครับ น่าใช้นะครับ ด้านบนนี่ก็จะมีรายละเอียดชื่อรุ่นนะครับเขาจะบอกเลยว่าถ้าเป็นรุ่น Stone นะครับก็จะเป็นอันรู้กันว่าเป็นรุ่น ML นะครับ ตึงอีกนิดนึงนะครับ หรือใครชอบหวานเจี๊ยบแบบหวานจริง ๆ เลยนะครับ แนะนำ UL นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นนี่เห็นไหมดีไซน์นะครับ Japan เลย for นะครับ งานตกกุ้งแข่งเลยเห็นไหม Shrimp Fishing Tournament นะครับ งานแข่งนึกถึงตัวนี้เลยนะครับน้าไทยขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ
Wow.
น้ำหนักเขาเบามากเริ่มต้น 22 กรัม 22 กรัมนี่แบบทำให้เราวัดกุ้งได้สบายๆนะ ไม่รู้สึกว่าติดขัดอะไรเลยนะครับ แล้วงาน blank เขาดีนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ตัว UL ก่อนนะ สิ่งที่น้าไทยชอบก็คือการประกอบนะครับ งานประกอบเขาอะพรีเมียมเลย blank เนี่ยเรียกได้ว่าเวลาเราชั่งกุ้งนะครับ ไม่สะดุดเลยนะครับ ขออนุญาตแกะออกมาก่อนปุ๊บนี่ ด้านในนะครับจะเป็นสีดำหมดเลยปลายนะครับจะเป็นปลายแบริ่งมาจากโรงงานนะครับ ตัวเนี้ย UL อ่อนจัดเลยนะครับ ด้ามเป็นแบบนี้นะไล่เบานะครับ
Wow.
เวลางานแข่งนะครับ ต้องการความเบาความเนียนตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์เลย แล้วดูดิ ขออนุญาต UL ไหม L จ๋าเลยนะครับ ลงจัดเลยนะครับดูดิ เห็นไหมลงทุกท่อนนะครับ ลงทุกท่อนสายช่างกุ้งนี่ถูกใจนะครับ เรียกได้ว่าดึงมาเนี่ยบางทีกุ้งยังไม่ทันรู้ตัวเลยก็ว่าได้นะครับจนกว่าจะรู้ตัวขึ้นมาผิวน้ำแล้วนะ ตัวนี้เหมาะนะครับทัวร์นาเมนต์งานแข่งใครชอบสายหวานเอาตัว UL ไปนะครับ แต่ใครบอกว่าพี่ขอตึงหน่อยนะครับ อีกนิดนึงนะ อยากได้ที่มันมี power ไว้ดึงกุ้งอยากจบเกมไวนะครับน้าไทยแนะนำตัว ML นะครับก็คือตัว Stone นะครับ Stone ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้น้าไทยบอกว่าด้ามนะครับ มันจะเป็นสีเงานะครับดำเงา ตัวนี้ก็จะได้ blank ที่ตึงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่น้าไทยบอกเลยว่าตัวเนี้ย ML ก็จริงใช่ป่ะ แต่น้าไทยลองจับดูแล้วสไตล์มันไปประมาณ L ด้วยซ้ำนะครับ ขออนุญาตแกะให้ดูก่อน นี่ตัวนี้ก็ได้ปลายแบริ่งเหมือนกันนะครับ เป็นปลายแบริ่งจากโรงงานเลยนะ ขออนุญาตแกะให้ดูปึ๊บ แล้วดูแล้ว action เขาปึ๊บ นี่ ML ML นะครับ
Wow.
แข็งกว่า UL อีกนิดเดียวเองนะ แล้วดูดิ ลงเนียนมากนะครับ สังเกตรอยต่อนะครับ ไม่มีคำว่าสะดุดเลยนะ เห็นว่าโหสุดจัดนะครับ ระยะเนี่ยมีให้เลือกถึง 3 ระยะเลยตั้งแต่ 1.5 นะครับ 1.6 แล้วก็ 1.8 นะครับ เรียกได้ว่าสไตล์ญี่ปุ่นใส่ใจนะครับ ทุกรายละเอียดทุกระยะนะครับ ราคาเริ่มต้น 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครเป็นสายแข่งสายทัวร์นาเมนต์ชอบคันที่ประกอบดีนะครับ ชอบแบบรอยต่อเงี้ย เวลากุ้งลงเนี่ยรอยต่อแทบไม่มีเลยดู นี่ขนาด ML นะรอยต่อแทบไม่มีเลยนะครับ ตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับ TAILWALK ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ใครอยากได้จิ้มเลยในตะกร้านะครับ หรือมาซื้อที่ร้าน The Fisher ได้นะครับ กับคันนี้เลย SHRIKEN นะครับ แปลว่าSecret Weapon ของนินจานะครับ ลองไป search ดูก็ได้ โคตรเจ๋ง น่าใช้เบามาก เนียนมากต้องตัวนี้ครับ TAILWALK ขอบคุณครับ